แบบฝึกหัดน่ารู้ ช่วงครูหน่อยสอนงาน
เด็กๆหยิบหนังสือภาษาอังกฤษปฐมวัยขึ้นมาค่ะ พร้อมแล้วไปทำกันเลย เปิดหน้าที่ สิบเอ็ด ค่ะ กิจกรรมทบทวน โยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ที่มีความหมายตรงกัน เรามารู้จักคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ
Arm, arm.
แขน
Gift, gift.
ของขวัญ
Duck, duck.
เป็ด
Frog, frog.
กบ
Book, book.
หนังสือ เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น arm แขน โยงเส้นแบบนี้ค่ะ ที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ มาดูคำศัพท์ด้านล่างกันค่ะ
Insect, insect.
แมลง
Jacket, jacket.
เสื้อแจ็คเก็ต
Log, log.
ซุง
Eye, eye.
ตา
Nose, nose.
จมูก เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพและคำศัพท์เลยค่ะ เสร็จแล้วเปิดหน้าที่ สิบสอง ค่ะ เติมตัวอักษรพิมพ์เล็กที่หายไปลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วฝึกออกเสียงคำศัพท์ค่ะ เรามาช่วยกันหาตัวอักษรพิมพ์เล็กที่หายไปกันนะคะ มาดูภาพแรกกันเลยค่ะ รูปแหวน
Ring, ring.
R I N G ring ตัวอะไรหายไปคะเด็กๆ เติมลงไปในช่องว่างค่ะ นกกระทา
Quail, quail.
Q U A I L
Quail.
ตัวอะไรหายไปคะ ภาพต่อไปค่ะ แกะ
Sheep, sheep.
S H E E P
Sheep.
ตัวอะไรหายคะเด็กๆ ภาพต่อไปนะคะ นาฬิกาข้อมือ
Watch, watch.
W A T C H
Watch.
ตัวไหนหายนะ ภาพต่อไปค่ะ ต้นไม้
Tree, tree.
T R E E
Tree.
อักษรอะไรหายไปคะ เติมได้เลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ สวนสัตว์
Zoo, zoo.
Z O O
Zoo.
ตัวอะไรหายนะ คำต่อไปนะคะ ม้ายูนิคอร์น
Unicorn, unicorn, unicorn.
U N I C O R N
Unicorn.
เติมตัวอักษรค่ะ ภาพต่อไปค่ะ โยโย่
Yo-yo, yo-yo.
Y O Y O
Yo-yo.
อะไรหายไปคะ และภาพต่อไปค่ะ ภาพเอ็กซเรย์
X-ray, X-ray.
X R A Y
X-ray.
เติมค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพไวโอลินค่ะ
Violin, violin.
V I O L I N
Violin.
เติมอักษรได้เลยค่ะ ภาพต่อไปค่ะเด็กๆ ภาพดวงจันทร์นั่นเองนะคะ
Moon, moon.
M O O N
Moon.
เติมได้เลยค่ะ ภาพสุดท้ายพระราชา
King, king.
K I N G
King.
อักษรอะไรหายไปคะเด็กๆ เติมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเปิดหน้าที่ สิบสาม ค่ะ สังเกตตัวอักษรที่กำหนดแล้วกากบาททับตัวอักษรที่เหมือนกันนะคะ วงกลมสีฟ้านะคะ ตัว E เด็กๆกากบาททับตัว E ที่เหมือนกันค่ะ สีชมพูนะคะ M กากบาททับตัวอักษร M ค่ะ W เด็กๆกากบาททับ W ค่ะ P กากบาททับตัว P นะคะ ตัวอักษรต่อไปนะคะ U กากบาททับตัว U ค่ะ N กากบาททับ N ค่ะ
ช่วงครูตุ๊กตาเฉลยงาน
เฉลยหน้าที่ สิบเอ็ด ค่ะ เด็กๆสามารถตรวจตามคุณครูได้เลยนะคะ เฉลยหน้าที่ สิบสอง ค่ะ และสุดท้ายเฉลยหน้าที่ สิบสาม ค่ะ ถ้าเด็กๆตรวจไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถกดหยุดวิดีโอและตรวจตามทีละข้อได้ค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย